สบายดีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ข่อยก็สิมามัดข้าวเนาะเจ้า มื้อนี้ก็ บ่าวอ้อนเพิ่นเพิ่นให้ข่อยมาเปิดคลิปเนาะเจ้าพี่อ้ายข่อยก็แหละ ให้เขามาเปิดคลิปเนาะเลี้ยงให้เรานะคะ อัดอัดอัดอันนี้
สบายดีท่านผู้ชม มัดเข่าพี่น้องเลย
ให้ได้บ่าวอ้อนกะ อ้อนซะเนี่ย
ถึงเวลาเก็บเกี่ยวพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
กล้องเราค่ะ
มาเบิ่งวิธีมัดเข่าพี่น้องเลย นี่เขาจับมานี่ จับมาเขาต้องครอบนี้ ให้หัวมันนี่เพียงกัน เดี๋ยวเราจังก็ตอกนี่ตอกนี่ตอกไม้ไผ่นี่ ไม้ไผ่
ทำเห็นเบิดได้ใช่
นี่ เราต้องมาสอดสอดใส่ตัวนี้ เอ๊วิธีมัด นี่เอาตรงหิ้งเข้านี่ นี่ นี่ นี่มันมัดน้อยพี่น้องเลย นี่แหละวิธีมัดเข่า
ฮ้อนแห้งเลยอยู่ประเทศลาวโคตรแดด ใครอยากเบิ่งผลงานต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเจ้ายังเฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งเนาะ เมื่อว่างๆวะมื้อนี้ยัง ยังบ่แล้วเข้าเนาะถ้ามื้อแล้วเข้าเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปอาหารกินอาหารให้เบิ่งเนาะ เคยก็มัดเข้าบ่เป็นเนาะเจ้าเคยก็มัดเข้า ยัง
เป็นได้พี่น้องทั้งคน ทางบ้านนะมัดเข่าเกี่ยวเข่าแล้วระบบ แล้วระบบพลปางรากไม้ เนี่ยไดเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำ
เข้าทางนี้
นี่แหละ วิถีวัยรุ่นเมกา
เที่ยวฝั่งลาว
อืมสวยงาม พระรามแปด งาม จังสี่
นี่พี่น้อง
อืม
อันนี้นะเข้าบ่ได้ดำได้นี่นะเป็นเข้าเข้าว่า
อันนี้นะเขาหน้าจอที่เคยลงคลิปให้เบิ่งนะ
เข้านะบอดเออ
พี่น้องเอ้ยเคยลงคลิปให้เบิ่งว่าเขาหน้าจอนะ ลองไปไล่ไล่เบิ่งคลิปเก่าเบิ่งเด้อ
เลื่อนเบิ่งลงเข้าไปเลื่อนเบิ่งเนาะเจ้า
เขาหน้าจอ
นี่บัดเข้างามบ่บัดเข้านะ
สวยงาม
บ่คือ
แจ่ม
ตากล้องโอ้หัวอยากตายตากล้องกันเลย ไปไปยับแล้ว
ตัดตัวได้น้อยเขาก็เอามารวมกันพี่น้องเลย
หัวมี
นี่ เขาก็มารวมกันมันยังไงนะคอยมัน สอดลงพี่สอดลงพื้นมันนี่ ก็เห็นหน้าเขาอยู่บนเนาะ ลอยบนเนาะเดี๋ยวนี้นี่มัดกันนี่ได้พี่น้อง ตัวได้มันน้อยเขาก็มารวมกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้นั่น เฮาบ่ได้ตีเองพลาดเองพี่น้องเฮาใช้รถปั่นเอา
มือมืออัดเจ้ากะ
การ การกสิกรรมของมือนี่มันสะดวกสบาย
ถ้าว่า
มีแต่เฮาเอารถมาแก้เลยพี่น้องนี่
ฝากไปติดตามช่องอาร์มี่เซียเรือที่เจ้าซึ่งตอนนี้กับโทรศัพท์ไฟตายังบ่ได้ค่อยอัด อืม บ่ได้ตั้งติดตามก็ได้แต่
นี่งาม
บัตรว่างๆแล้วบัตรบ่ได้ค่อยอัดคลิปเลย
โอเคบายฝากแล้วก็แชร์ วัยรุ่นเมกา
สองนิ้วเลย
มัดเข่าพี่น้องเอ้ย ทางคุณยังเขียวอยู่ทางเฮานี่ เหลืองเลย เป็นไงสมชาย เมื่อยบ่ เพิ่งให้พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งหน้าเบิ่งตานี่ มือกล้องช่องบ่าวอ้อนเป็นได้ว่าซั่น คือหล่อแท้ว่าซั่นโอ้ ยิ้มงามๆโอ
มัดให้เขาเบิ่งแน่
้ ขัดแอวขักลิ้ตอกนี่ก็ได้เอามัดมัดมัดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ว่า เป็นได้ว่าทางฝั่งสปปลาวเฮานี่ เก็บเกี่ยวแล้วล่ะบ่ข้าวน้ำซ้ำปลานี่ เออเอามัดซ่อมก่อนซ่อมหัวมันก่อนเออสั่นละอืม งาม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  เดี๋ยวปีหน้าสิพาไปแข่ง นั่นละ เออ โอ้คักคักผ่านผ่าน นั่นละเออ งามแบบนี้ สมทรายได้นี่ได้ โอ้ จะโซ่แขวหลายตีพี่น้องเพิ่นว่าแล้วก็แขวใหญ่แท้ว่าซั่น โอ้ เป็นไดเมื่อยบ่ อ๋อ เมื่อยหั้นแหล้วเพิ่นว่า อ้าวโอ้สุดหล่อสองคนนี่ มัดเข่ามัดน้ำ
มัดเข่าบ่เป็นเด้นี่ฮะ
นะ
บ่เคยมัดเข่า
โอ้ คักแล้ววัยรุ่นอเมริกาว่าซั่น
ฝากไปเบิ่งช่องอาร์มี่ Channel ด้วยเจ้า
อืม
โตภาษาอังกฤษนะ
เออ พี่น้องว่าเห็นหน้าเห็นตาแน่ว่าซั่น
รออยู่บ่
เป็นจังใดวะโอ้ให้ก็ให้กว่าไอ้น้องเวียดเฮาเนาะใส่กรุ๊ป คักขนาดว่าซั่น
เดี๋ยวฝั่งเรา อ่ะอ่ะให้เขาเบิ่งแน่เขาเขาเกี่ยว
อืมไม่ได้เบิ่งเขาน้ำซ้ำปลาเป็นงามจะได้เขาทุกคนนี่โอ้
เขายังบ่ทันได้สุกเลย
บ่ให้เว้า อืมเบิ่งเอาแน่ผู้ แดดกระดักกระเด้าเลยพี่น้องเอ้ยผู้นี่ได้
พุ่นก็เป็นบ้าน
ผู้ทางคุณบ้านเฮือนของประชาชนได้ผู้ เอาเบิ่งทางนี้ยังเขียวอยู่ ทางนี้ก็เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วมัดเรียบร้อยแล้ว อ่ายิ้มแน่สมชายยิ้มแน่ยิ้มแน่ โอ้สมชายว่าม่วนคักขนาดเอาสำหรับพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี
แล้วก็ไปอ่านตัดออกเสียงเว้าเอาแต่เพลง <laughs> แต่ปะถูกอะ สวยงาม.